สำหรับภาคเช้าพระครูวินัยธรปิยะ ปิยวาจโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ ท่านประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ก่อนที่ตัวแทนคณะกรรมการจะได้กล่าวต้อนรับและเปิดงาน จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีล 5 พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช พิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี พิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกาย พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีถวายกองบุญข้าวสาร พร้อมกันนี้คณะประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้มอบของที่ระลึกแก่คณะเจ้าภาพ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ได้ตั้งริ้วขบวนบรมเศรษฐี ผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย อัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ท่ามกลางบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ ในการนี้พระครูวินัยธรปิยะ ปิยวาจโกท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรลักษณาช่วงเปีย จะได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรสุวณีโจนส์ กัลยาณมิตรธนพรวอร์เนอร์ ประธานกฐิน ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้คณะประธานกฐินได้น้อมนำพานผ้ากฐิน ถวายณเบื้องหน้าท่านประธานสงฆ์ และได้ถวายดอกไม้ปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญ รมณียาราม มหาปฏิสังขรณ์ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญ มหาวิสุทธิทัศนะ และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยานพาหนะ ในการนี้คณะประธานได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในครั้งนี้ค่ะ